สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ วันนี้มีตำแตงค่ะทุกคน มีตำแตงแล้วก็มีปีกไก่ทอดด้วย แล้วก็มีผักแอมด้วย จากคลิปที่ว่านุ้ยมาพูดถึงเรื่องว่าใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ จะต้องฉีดวัคซีนไทฟอยด์นี่แหละค่ะทุกคนจ๋าคือเหตุผล เวลาที่พวกเราไปเที่ยวที่ต่างประเทศ อาหารการกินไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอะไรต่างๆนานาก็เหมือนอย่างที่คลิปที่นุ้ยได้ปล่อยออกไปนั่นแหละค่ะทุกคนจ๋าว่า เชื้อแบคทีเรียเนี่ยที่มันมากับอาหาร มากับน้ำดื่มหรือมากับอากาศเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวตนของมันได้ เพราะฉะนั้นแล้วการฉีดวัคซีนไทฟอยด์เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะทุกคนให้สำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ใครที่จะท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ก็ขอให้แนะนำให้ไปฉีดนะคะทุกคนจ๋าก็เข็มหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 65 เหรียญใช่ไหม65 เหรียญแต่สำหรับบ้านนุ้ยคือครอบครัวเราเนะ่ะเราจะมีประกันสุขภาพของพวกเราทั้งครอบครัวอยู่แล้วประกันสุขภาพ พวกเราจะมีประกันสุขภาพก็คือเป็น private insurance ต่างหากใช่ไหมคะทุกคนจ๊ะเราก็จะสามารถไปเคลมได้ไปฉีดมาแล้วก็ไปเคลมได้ก็คือไปฉีด 65 แล้วก็สามารถเคลมกลับคืนได้อยู่ที่ 50 เหรียญค่ะทุกคนจ๋าก็ถือว่าก็จ่ายไปแค่ประมาณสัก 15 เหรียญเนาะประมาณนี้ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ๋านุ้ยว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องสำคัญมากเลยนะทุกคนจ๋าสำคัญมากเลยค่ะ อยากจะให้ไปกินไปเที่ยวให้มันสนุกสนานจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่า เดี๋ยวจะอุ้ยไม่เอาหรอกกินส้มตำไม่ได้กินโน่นนี่นั่นไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นน่ะนี่แหละค่ะทุกคนจ๋าอย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศ อย่าลืมไปหาคุณหมอแล้วก็ปรึกษาคุณหมอด้วย ว่าเราจะไปเที่ยวที่นู่นนี่นั่นว่าจะต้องเตรียมร่างกายไปแบบไหนต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ส่วนวันนี้มาค่ะทุกคนมากินส้มตำมากินตำแตงกันดีกว่า นี่นี่นี่อร่อยอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้านุ้ยจะเดินทางเดี๋ยวใกล้ๆจะเดินทางนุ้ยจะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า สิ่งที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่จะต้องเตรียมไปไว้สำหรับการเดินทางไปวันพักผ่อนวัน holiday เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนุ้ยจะมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าวันนี้พูดไปแล้วน้ำลายจะไหลค่ะทุกคนจ๋ามาค่ะแซ่บแซ่บครับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย